เพียน ได้แต่ได้เพียนได้แต่ยืมหมู่ ก็ร้องได้อยู่นะ สบายดีอะโลเจ้า สบายดี สามตัวบาทครับ สบายดี สามตัวบาทคืออะไรวะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ย คนขึ้นแล้วตัวเอง
ขึ้นแล้วเหรอ สวัสดีค่ะ
บ่กลับมาบุญธาตุหลวงบ่ กลับครับ มื้ออื่นกลับครับ มื้ออื่น
ติ๊ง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 
มื้ออื่นกลับ มื้อฮืนมาครับ มื้ออื่นกลับ มื้อฮืนมา กลับจากพัทยาเมื่อไหร่คะ ตะกี้ครับผม
นอนหลับ อโลขับรถให้ ก็เราก็กลัวว่าแบบเราจะอันตรายหรือเปล่า
ชวนธัญญามานำ ธัญญาบ่ได้ไปครับ ธัญญาติดงานครับ ธัญญาติดธุระ ติดคอนเสิร์ต ฮ้องเพลงอยู่จังหวัดหยังแน่บ่ฮู้ เป็นงานของงานลอยกระทงครับ ลอยกระทง งานลอยกระทง เสื้อสวยทั้งสองเลย เอาไหม เดี๋ยวให้ต่อ
ไม่
1,000
ไม่
ตัวเองเราได้กำไร 500 เลยนะ
ไม่ <laughs> ขายเบิดจังหวะนี้
รถเก่งขึ้นมากเลย ขอบคุณครับ ฮัลโหล ใส่เสื้อน่ารักจัง พัทยาครับ อยู่ร้านวัยรุ่นพัทยานี่แหละ ไปซื้อได้นะ เขาบอกว่าคนที่ใส่เยอะ วันนั้นแม่นเสื้อผ้าเราหมด เพราะว่าเราไปอยู่ 5 วันเลยนะ
ใช่
5 วัน เลยว่า เออ ไปซื้อใหม่ดีกว่า แต่ไม่ได้กางเกง
ใช่ ใส่ตัวเดิม
แต่กางเกงจับขึ้น เสื้อหากะใส่มื้อนี้เลย หากะแกะป้ายออก
เอาเพิ่นคือบ่ใจแท้ โอ้ แต่ว่ากับแพง
ไม่ได้
พักเนาะ พี่ๆ เนาะ ซื้อสครับ 10 บาทติ
ตัวนี้สวยนะ เอาจัก 30 ซะ <laughs> 30 สักกินกำไรจักสอง
แป๊บนึงนะ พี่ๆ หนูกำลังแบบเคลียร์ แต่คือตอนนี้แฟนเพจอ่ะ คนอยากได้สครับเยอะมาก
มาเตือนนะ
เออ คนอยากได้สครับเยอะมากนะคะ คือตอนนี้กำลังตอบเม้นต์ในแฟนเพจแบบไม่ไหวเลย
ไม่ทันหรอก ไม่ทัน
ใช่ เพราะฉะนั้นในติ๊กต็อกกับฟ้าวเอาเด้อพี่ๆ จั่งซั้นหนูสิเซาขายแล้วเด้นี่เนี่ย หนูสิไปขายหม่องอื่นเด้ ขายยากขายซาเว้าหยังมันก็ผิดกฎ
วันนี้ได้เท่าไหร่ ได้ 290 วันนี้ 290 นะครับ 11 แบบนี้เซตเดิมครับ 290 นะครับ ไฟเบอร์ก็เหมือนเดิมครับ สามกล่อง 450 แต่วันนี้นะครับ ใครอยากได้
ผู้ใดอยากได้ว่ามา หนูสิให้โปร หนูใจดีมื้อนี้
กล้าขอก็กล้าให้ครับ
ใช่ ผู้ใดอยากได้โปรว่ามา
ไม่ไปตอบทั้งหมดเลย มันหลายคลิปมาก ไปตอบแปะไว้ดีกว่า ฮะ แปะไว้เลย เอาไปแปะไว้เลย ตัดนี้ออกแล้วก็ก๊อปใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับพี่ก้อยสวัสดีครับ สวัสดี500คนนะ สวัสดีนะครับทุกคนไฟเบอร์ก็มีสครับก็มีนะครับ เสื้อก็มีใครอยากได้เสื้อก็ หาซื้อเองครับ ผมจะบอกให้อยู่พัทยาเนี่ยนะ เห็นนะ แบบ แต่กับบ่คุ้มนะ ไปซื้อเสื้อนี่เพราะว่าอันกงรถดาดฟุตบาทครับ
<laughs> เออ โค้งรถจังไดจังรถอันบาท
แม็กดาดวันนี้ไม่ได้รับของหมดแล้วไฟเบอร์กับสครับขอบคุณนะครับ บอค่ะขายเสื้อบ่ครับบอครับบ่ได้ขายค่ะ
พูดได้ไหมว่าขายเสื้อ
มีแต่ไฟเบอร์ค่ะแล้วก็สครับเดอร์ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้เลย
ใช่ พี่ๆกดตะกร้าได้เลยนะ กดตะกร้าได้เลยค่ะพรุ่งนี้ไลฟ์อีกไหมคะง่วงแล้วเอาคือง่วงไว้ได้หัวแต่2 ทุ่มหนึ่ง
อ๋อนอนก่อนเลยนอนก่อนเลยฝันดีนะครับ
เพิ่ง2 ทุ่มเอง
สบายดีเด้ยสบายดี สบายดีค่ะเอาคนไปไหนหมดแล้ว คือลงไวเถอะ ไปใส่มันไปห้ากันไปรับไปนอนบ่ คือลงไวแท้ สอบถามได้นะครับ โปรโมชั่นพิเศษวันนี้สำหรับพี่ๆสำหรับคุณนะครับ เดี๋ยวมีให้นะ สอบถามกันเข้ามาก่อน สอบถามกันเข้ามาก่อน สวัสดีค่ะธัญญา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่
แวดสวยคืออะไรแวดสวย
ๆแว็กด่วน
แวดด่วน
อืม
อ๋อ ตะกี้แวดขนขาครับ
เบิ้งคลิปแว็กคนขาไป
มีดูได้นะ คลิปล่าสุดแวดขนขา
รีวิวไฟเบอร์หน่อยมา
ได้ครับคุณพี่แป๊บนึงนะครับคุณพี่ใจเย็นรอแป๊บนึง5 วินาทีพี่จะได้ครบทุกอย่างเลยในไฟเบอร์
ใช่ไฟเบอร์นะคะพี่ๆตัวนี้ซอยในเรื่องระบบขับถ่ายนะคะ แล้วก็หลักๆเลยคือทำให้ถ่ายสบายท้อง มันจะทำงานแบบไม่ใช่ยาถ่ายที่จะแบบปวดบิดทรมานนะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของทำให้เราถ่ายง่าย ถ่ายโล่งสบายท้องถ่ายประมาณ 2-3 ครั้ง แต่เป็นถ่าย feel แบบ feel ถ่ายนิ่มๆอ่ะบ่ได้ถ่ายเป็นน้ำบ่ได้ท้องเสียนะคะ ใครที่สายชาบูหมูกระทะกินจุกจิกระหว่างวันอยากจะเอาออกเด้อก็คืออย่างหน่อยๆอ่ะเฮาน่ะก็ได้แบบว่าเอาของเสียออกจากร่างกายบ่แม่นกินแล้วก็สะสมกินแล้วก็สะสมนะคะ เอาตัวนี้ไปกินได้เลยพี่ๆแล้วที่สำคัญมันรสชาติอร่อยมากจะไม่มีกลิ่นยา จะไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าตัวนี้นะคะ
กินง่าย
feel น้ำผลไม้เลยค่ะ มี 3 รสชาติพรุนสตรอเบอรี่แล้วก็เมลอนนะคะ แตกต่างกัน 3 รสแตกต่างกันยังไง แตกต่างกันแค่รสชาติเลย แตกต่างกันแค่รสชาติเลยกินแบบน้ำผลไม้เลยพี่ๆซงใส่น้ำเย็นนะคะซงใส่น้ำเย็น
หอมเหรอ
กลิ่นเมลอนอร่อยมากค่ะไฟเบอร์อร่อยเหมือนน้ำผลไม้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เนี่ยพี่ๆสามารถรีวิวกันได้ขอรีวิวจากคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เพราะว่าที่ดูอยู่ตอนนี้ส่วนใหญ่ลูกค้าประจำค่ะพี่ๆ
ใช่ดูในตะกร้านะว่าขายได้เท่าไหร่แล้ว
ลูกค้าประจำ
ขายได้เยอะบ้าง
ใช่ดูในตะกร้าได้เลยเราขายปลีกล้วนนะคะพี่ๆเราขายปลีกล้วน
เฉพาะเซตนี้นะหลายเป็นเนี่ยหลายหมื่นกล่องแล้วไม่ใช่
ใช่ส่
ล็อตที่7แล้วเหรอ
วนใหญ่อะก็คือขายเป็นเซตส่วนใหญ่คนสั่งเป็นเซตนะคะก็คือแบบเซต3กล่องเซต3กล่องบางคนก็เอาสตรอเบอรี่3กล่องบางคนก็เอาพุน3กล่องเจ้าเสียบางคนก็เอาเมลอน3กล่องหรือเอาคละรสเลยก็ได้นะคะกี่ปีกินได้ หรือกินเครื่องซองก็ได้นะคะพี่ย่าตัวจริง บาท ขายอยู่ที่450แต่วันนี้450ไม่ต้องเอาเดี๋ยวจะหั่นราคาลงมาให้พี่ๆแบบว้าวมาก
อืม
นะคะไม่แพ้11 11หรือแบบ10เดือน10อะไรอย่างนี้ไม่แพ้เลยแน่นอนนะคะ รอดูราคาหนูขอแค่10คนถ้าใครอยากได้พิมพ์มาว่าอยากได้ค่ะรสชาติอร่อยมากๆกินแล้วไม่อร่อยมาด่าได้เลยพี่ๆรสชาติคือดีมากคือตั้งใจเลือกสุดๆนะคะอ่ะ3คนแล้วตัวเอง3คนได้ไหมขออีก
ขออีก
มีใครอยากได้หนูจะให้ในราคาพิเศษน้ำตาล 0% รสชาติดีมากค่ะรสชาติดีมากพุนเนี่ยจะหอมแบบหอมมากแล้วก็จะมีแบบรสเปรี้ยวนิดนึงนะคะสำหรับพุนนะออกจะออกเปรี้ยวแต่ว่าสตรอเบอรี่นะคะจะออกแบบว่าหอมหวานสตรอเบอรี่เลยแต่ก็มีรสเปรี้ยวนิดหน่อย feel กินน้ำผลไม้เลยค่ะพี่กินง่ายสุดๆนะกินง่ายสุดๆอ่ะ3คนแล้วมีใครอยากได้อีกไหมคะวันนี้450ไม่ต้องเอาค่ะ
อยากได้
450ไม่ต้องเอานะคะวันนี้เดี๋ยวให้ในราคา ตัวเองทำยัง
ยัง
ทำเลย
อีกได้กี่คนมีกี่คนครับ3คนได้ไหม
ให้ในราคา409 บาทค่ะ ถูกไม่ถูกพี่ๆถูกไม่ถูก ถูกไม่ถูกให้ในราคา409 บาทถูกไหมจ๊ะ กินง่ายถ่ายคล่องใช่อ่ะเดี๋ยวปักหมุดไฟเบอร์ให้ก่อนนะพี่ๆนะ เซตนี้นะเลือกรสชาติได้เอาแต่สตรอเบอรี่ก็ได้เอาแต่เมลอนก็ได้เอาแต่พุนก็ได้
มา
หายท้องผูกดีมากเมลอนอร่อยไม่ปวดบิดถูกต้องค่ะ
5คนปิดเลย 5คนปิดเลยตะกร้านี้ มากดขึ้นแล้วยัง ขึ้นหรือยังขึ้นหรือยังครับทุกคน ถูกจ้าแม่ก็ได้ราคานี้ได้ยังขึ้นหรือยังครับขึ้นหรือยังครับ
ดีงามมาก ตอนนี้ตะกร้าอยู่ที่เท่าไหร่แล้วคะ409 บาทหรือยังถ้าได้แล้วกดในตะกร้าได้เลยค่ะ3กล่องได้ทั้งหมด15ซองกล่องละ5ซองนะคะ กล่องละ5ซองได้ทั้งหมด15ซอง
อืม
กินไปครึ่งเดือนเลยถ้าใครไม่ได้กินทุกวันก็นั่นแหละเป็นเดือนยาวๆพุนได้4ไหมคะ
ไม่ได้
ยังค่ะพี่ยัง
ยังไม่ได้ยังไม่ได้นะครับคุณพี่
พักก่อนให้ไปเยอะมากเลย
พักก่อนเพราะว่าตอนนั้นให้บอกแล้วรีบกด
ให้ไปเยอะมาก อ่ะเอา3กล่องไปก่อนนะคะ3กล่องไปก่อนเด้อ
409 บาท
ใช่กดในตะกร้าได้เลยนะคะ
ขึ้นมาเดี๋ยว5ตะกร้าก็คือปิดเลยนะ โอ้ยตะกร้าฮอตแล้วทุกคน
ไฟเบอร์ตะกร้าฮอตแล้วค่ะ
ตะกร้าฮอตแล้ว ฮอตเท่าไหร่ฮอตเท่าไหร่ ตัวเองขึ้นมาแล้ว2ออเดอร์
ฮอตไป 12 ออเดอร์
อีก 3ออเดอร์เท่านั้น อีก3ออเดอร์
อ่ะตะกร้าฮอตไม่ได้หมายความว่าขายได้เท่าที่ฮอตนะคะพี่ๆตะกร้าฮอตคือคนกดดูตะกร้า
แต่ไม่ยืนยันสินค้าครับ ต้องยืนยันสินค้านะ
เดือนหน้าไปงานที่เหนือโลไปไหมคะน้องญาติที่เหนือจังหวัดไหนคะพี่ หนูก็ไม่ได้ดูคิวงานตัวเองนะบางทีอะ <laughs> กดในตะกร้าได้เลยค่ะ ตอนนี้ตะกร้าขึ้นมาแล้ว
ลำปางค่ะ
2 ตะกร้ารีบกดนะ ลำปางเหรอ
ลำปางบอก
หนูจำไม่ได้ว่าวันที่เท่าไหร่
ลำปางอยู่เหนือหรอ นึกว่าอยู่ใต้ อ้าว กดเลยครับ เดี๋ยวมันจะหมดแล้วนะ ลำปางค่ะ มีแค่นี้เหรอ
แย่งกันนะคะพี่ๆแย่งกันนะไม่กดคือ
หมดนะ
หมดนะ
หมดจริงนะ เนี่ย หมดจริงนะ
ไฟเบอร์กินดีค่ะถ่ายสะดวกตื่นมาท้องโล่งเลยค่ะใช่แล้วค่ะน้องๆไปเที่ยวมาสนุกไหม เหนื่อยด้วยสนุกด้วยค่ะพี่ๆก็ไม่ได้สนุกขนาดนั้นแต่ก็ feel แบบได้บรรยากาศ feel แบบ
ไปทำงาน
ได้สูดอากาศนะคะคือหนูไม่ได้ไปเที่ยวจ๋านะพี่ๆหนูแค่ไม่ได้ลงรูปตอนหนูทำงานเฉย หนูไปรถโชว์3 วันเลยนะคะเข้าโรงงานที่ระยอง3 วัน
อยู่ ระยอง
กลางวันทำงานกลางคืนขี่รถเข้าพัทยาคิดว่าเหนื่อยปะระยองจากระยองพัทยาโคตรเหนื่อยเลยแต่ว่าก็ได้กินอาหารอร่อยอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบ
หากิน
ได้สูดอากาศของทะเลคือเป็นคนชอบทะเลมาก ก็
กินของสดๆอร่อย
ทำงานส่วนใหญ่ค่ะแต่เหนื่อยเดินทางนี่แหละพี่ๆสครับลูกทุ่งช่วยเรื่องอะไร แดดดำก้านดำสะสมดำกรรมพันธุ์หรืออยากผัดเซลล์ผิวบางทีขี้ไคลเราอะพี่ๆมันเกิดจากการที่เราทาครีมหมักหมมไปเรื่อยๆนะคะแล้วเราแบบว่าเหมือนล้างครีมไม่หมดอะไรเงี้ยมันก็สิแบบเกิดการเป็นขี้ไคลเด้อพี่ๆเด้อมันก็สิมีขี้ไคลมีอย่างที่สะสมในผิวนะคะสครับสีซอยขัดผิวช่วยขัดขี้ไคลผัดเซลล์ผิวเปิดผิว นะคะเปิดผิวใส เพราะฉะนั้นเอาสครับไปขัดเด้อพี่ๆเด้อมันจะช่วยในเรื่องของผัดเซลล์ผิวแล้วเราทาครีมเข้าไปเนี่ย ครีมจะซึมเข้าผิวได้ง่ายขึ้นและสารสกัดต่างๆจากครีมที่ดีๆก็จะซึมเข้าผิวได้ง่ายขึ้นเราจะทาครีมแล้วเห็นผลเร็วขึ้นนะคะบางคนบอกว่าทาครีมอะไรก็ไม่เห็นผลเพราะขี้ไคลมันหมักหมมอยู่สครับนะคะคือวิธีการในการแบบวิธีสำคัญเลยในเรื่องของผิวต้องสครับผิวก่อนไม่ว่าคุณจะไปสปาหรือจะไป แบบเข้า ห้องอบอะไรต่างๆนานาเขาจะสปาผิวก่อนตลอดเด้อพี่ๆเด้อเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเสียเงินสปาแบบแพงๆเอาตัวนี้ไปนะคะ290วันนี้ให้ไปเท่านี้เด้อใช้ได้เป็นเดือนขัดได้ทุกวันขัดได้ทุกวันใช้แทนสบู่ไฮไลท์ของเราคือขัดได้ทุกวันใช้แทนสบู่เพราะว่าแตกตัวเป็นสบู่ได้ด้วยผัดเซลล์ผิวได้ดีไปดูคลิปได้ต่างเลย
อืม
ต่างเลยตั้งแต่รอบแรกเลยค่ะพี่ขัดรอบแรกก็คือเอาไปเอาเทียบกันได้เลยนะแขนข้างที่ขัดกับข้างไม่ขัดหรือว่าขัดขาก็ได้นะคะขัดขาก็ได้บอกเลยว่าพี่ๆอ่ะสิแบบว่าชอบมากนะคะพี่ย่ากล่องสีม่วงคืออะไร3กล่องนี้คือไฟเบอร์ทั้งหมดเลยค่ะช่วยเรื่องการขับถ่ายนะคะพุนยังได้4กล่องหรือเปล่าคะยังค่ะพี่หมดโปรแล้วเมื่อประมาณ3วันที่แล้วนะคะ
ใช่
เดี๋ยวดูก่อนอาจจะไม่ได้ให้แล้วนะคะเพราะว่ามันหมดเยอะแล้ว
อืม หมดเยอะแล้ว
ให้ไปเยอะมากๆเลยพรุ่งนี้โลกกับเราใช่แล้วค่ะกดในตะกร้าได้เลยนะคะพี่ๆโปรโมชั่นวันนี้นะจากที่290ได้1กระปุกนะวันนี้เอาไปเท่านี้เลยนะคะอายุ16กินได้ค่ะกินได้ตั้งแต่ 12 ขวบ8ขวบอะไรอย่างนี้กินได้หมดเลย
กินได้กินได้ ท้องอืดแบบว่าท้องผูกเอาไปกินได้แบบไทยลำบากเนี่ยเอาไปกิน
มีคนฝากสั่งบอกเขาไปว่าได้3กล่องแล้วค่ะหมดโปรแล้วนะคะพี่
ได้สามกล่องหมดโปรแล้วครับ แต่ว่าวันนี้มีโปร409ยังได้อยู่อีก2ออเดอร์ครับ
ใช่โปร409ตอนนี้ยังได้อีก2ออเดอร์นะคะพี่มีส่วนลด flash sale ให้กลางไลฟ์สดจาก3กล่อง450วันนี้ให้3กล่อง409บาทนะคะ กดเลยค่ะพี่โปรนี้ก็คุ้มนะคะโปรนี้ก็คุ้มเพราะว่าจาก1กล่อง1กล่องเนี่ย169บาทคูณ3ไปมันจะอยู่ที่507บาทเราขายโปรโมชั่นปกติอยู่แล้ว450ตอนนี้ให้409บาทกดเลยนะคะกดเอาเลยและกับสครับเด้อพี่ๆเด้อไผเป็นจุดด่างดำนะคะจุดด่างดำรอยแผลเป็นรอยสิวที่หลังหรือเป็นสิวที่หลังเอาสครับไปใช้พี่ๆขาสัปดาห์หนึ่งรู้เรื่องเลยค่ะ
อืม
ลองดูนะคะหรือใครอยากได้ความใสความเนียนนะอยากลองของดูก็ขัดหนึ่งข้างนะคะขัดหนึ่งข้างได้เลยเพราะหนูก็ขัดหนึ่งข้างให้พี่ดูว่าแขนเอ้ยมันต่างกันจริงๆมันต่างกันจริงๆนะคะ กดในตะกร้าได้เลยค่ะพี่ๆค่ะอันนี้สวยมากพี่อโลก็หล่อขอบคุณค่ะ
อ่ะกดเลยครับ พี่ย่าสวยสวยจริงไหมสวยใช่ไหม
ง่วงแบบสุดๆนั่งรถมาก็คือหลับตลอดทาง อาโลครับ แล้วก็หนูก็หลับ ตอนแรกแบบหนูก็กลัวแบบ ยังแบบขับเลนชินหรือยังอะไรเงี้ยแต่แบบเก่งมากคือขับได้เลยอะ แล้วก็ขับ ตั้งแต่เมื่อวานวันนี้ให้ขับเลย ลุงนี้ให้ขับตั้งนานแล้ว
นี่เนี่ยสวยทุกวันเลยค่ะพี่อาโลโอ้ขอบคุณนะครับอาจจะหมดแล้วนะครับเหลือหนึ่งออเดอร์สุดท้ายนะ ออเดอร์สุดท้ายนะครับ
กดตะกร้าได้เลยค่ะพี่ๆค่ะกดตะกร้าได้เลยนะ
อาโลกับเรากี่วันกับเร็วนะครับ ครับผม เอาคนไปไหนหมดแล้ว หายไปไหน กี่โมงแล้วมา มองไม่ถูก
20:17
ถ้าไม่ใส่วันหนึ่งมันจะไม่ถูกเลย
ชอบเพลงพี่ยามากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ ใครอยากได้กดตะกร้าได้เลยนะจ๊ะ
หมดนะครับ
ใครอยากได้กดตะกร้าได้เลย
หมดนะครับ
เอาไฟเบอร์ให้โปรอยู่นะได้อีก2ออเดอร์
เปลี่ยนนี่ก่อน เราฟังเพลงพี่ธัญญามากเลยค่ะเพลงอะไรคะ เพลงพิเศษเพลงเหนือเพลงอะไรบ้าง ไม่แจ้งเตือน เดี๋ยวมันก็เตือนครับ นานๆที สั่งแล้วหนูขอบคุณนะครับคุณพี่